ช่วงนี้มาทดลองดูงานสีน้ำของน้องอะเดลบ้างนะคะ หลังจากที่ให้น้องอะเดลลงระบายสีไม้มาเยอะแล้ว นี่อันแรกนะคะ ก็
ชื่อว่าบัตเตอร์ชายค่ะ
บัตเตอร์ชายและอันนี้นะคะ
นางเงือก และจากนั้นก็สีเขียวนะคะ
ค่ะ ในระหว่างทุกสีหนูชอบระบายสีอะไรมากที่สุดคะ
ชมพู
ไม่ใช่หมายถึงว่าสีเมจิสีไม้แล้วก็สีน้ำอะเดลชอบสีอะไรที่สุด
อ๋อ หนูน้ำค่ะ
ชอบสีน้ำเหรอ
เพราะหนูชอบระบาย จินตนาการว่ามันเลอะหรือไม่เลอะ
อ๋อแล้วมันเลอะไหมคะ
ไม่เลย รูปอันแรกเลอะเลยค่ะ
พออันที่สองมันดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ต้องซับอ่ะ โอ้ซับไปเยอะเลย ติดติดโห มาค่ะสีเขียวอ่อน โอเคไปลงไปล้างนะ แล้วก็สีม่วง
ตัวนี้ก็เป็นพู่กันชนิดใหม่ อ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ
มุมไง อัพนะคะเราจะผสมกันเลย เราจะทำสีห้องในเทียมกับนี่ ด้วยสีนี้นะคะ สีที่ผมเพิ่งใช้เนี่ยมันเป็นสีนี้แหละ
มันฉ่ำ มันฉ่ำไปเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้ามันฉ่ำไปต้อง อันนี้เป็นกระดาษ เป็นกระดาษระบายสีน้ำโดยเฉพาะนะคะ ก็เอามาใช้กับเครื่องปริ้นได้ เป็นกระดาษร้อยปอนด์นะ ใกล้เสร็จหรือยังคะ
เราต้องใช้สีเนื้อ ผสมกัน